อ่าครับ ก็ขออนุญาตต่อเลยแล้วกันนะครับผมนะครับ ในตอนนี้นะครับผมนะครับ น่าจะสัญญาณมาแล้วนะครับ เมื่อกี้เกิดเอ่อมี เอ่อ เอ่อเหตุการณ์ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ ก็คือมี แมวมาผจญนิดนึงนะครับผมนะครับนะเขามีแต่มารมาผจญนะครับ แต่ของเราคือมีแมวมาผจญนะครับนะมีแมวมาขัดขวางการถ่ายทอดนะครับผมนะฮะ ก็ นะครับไม่เป็นไรนะครับ นะเรามากันต่อเลยนะฮะ นะมากันต่อเลยนะครับผม นะเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อ นะครับ ก็ของเรานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทดสอบก่อนนะ ได้ยินไหม อ่าครับผม อ่าครับ ก็ตอนนี้ของเรานะครับผมก็มีเอ่อ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผม นะฮะ นะครับ ก็คือกระบวนการ encrypt นะครับของคุณอลิสนะฮะเพื่อที่จะเข้ารหัสเนี่ย encrypt เขาจะทำเอ่อคุณอลิสจะทำอย่างนี้นะครับอลิสเนี่ยนะฮะก็คือนะครับ นะฮะอลิสเนี่ยจะเข้ารหัสนะครับนะครับด้วย private key ของ A นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมนะครับก็นะครับเข้ารหัสด้วย public key ของ B นะครับ ส่วนตอนตอนถอดรหัสนะครับ อันดับแรกนะครับที่จะทำนะครับก็คือจะต้องทำกลับกันนะครับ ก็คือถอดรหัสนะฮะก็จะต้องเป็นถอดรหัสด้วย private key นะนะอันสุดท้ายเนี่ย B เป็น B public อันนี้ต้องถอดด้วยเป็น B private ก่อนนะครับ แล้วก็ตอนเข้าครั้งแรกนะครับเป็น A private นะครับ ตอนถอดนะครับก็จะต้องเป็นอะไรครับ เป็น A public นะฮะ นะจะกลับกันแบบนี้นะครับผม นะ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เอ่ออธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับผมเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ก็คือตอนนี้นะครับคุณอลิสเนี่ยก็ใช้ private key ของตัวเองเข้ารหัสนะครับ แล้วก็ใช้ public key ของ B เข้ารหัสด้วย ตอนถอดนะครับ B เนี่ยก็ต้องใช้ private key ของตัวเองถอดรหัส แล้วก็ต้องใช้ public เอ่อ key ของ A ถอดรหัสนะครับ สิ่งที่จะได้ก็คือว่า นะครับหนึ่งก็คือเนี่ยได้ยืนยันตัวตนของ A นะครับแล้วก็ B เนี่ยจะเป็นคนเดียวที่สามารถเปิดได้ ถามว่ายืนยันตัวตนของ A ตรงไหนนะครับก็คือตรงที่ตรงที่อะไรครับ ตรงที่ใช้ private key ของ A ในการเข้ารหัสนั่นเอง แล้วถามว่าเป็นการยืนยันตัวตนนะครับเป็น B เป็นคนเดียวที่ตอดถอดได้ตอนไหน เพราะว่าใช้ private key ของ B ในการเข้ารหัสแบบนี้ด้วยนะครับผม นะแล้วทีนี้เนี่ย นะแล้วจะทำแบบนี้เนี่ยจะทำอย่างไรล่ะ ถึงจะทำกระบวนการแบบนี้ได้นะครับผมนะครับ ก็ เอ่อผมจะขออนุญาตทบทวนนะครับ ความรู้คณิตศาสตร์ที่เราเคยเรียนกันตอนมัธยมศึกษาตอนปลายนิดนึงก่อนนะฮะผมนะอาจจะเคยเรียนแล้วนะครับ แต่ว่าหลายท่านนะครับผมอาจจะ ลืมลืมไปนิดนึงนะครับผมนะครับ อันดับที่หนึ่งเลยนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของอะไรนะ นะจะเป็นเรื่องของเอ่อ congruent นะครับผมยกตัวอย่างเช่นผมเขียนอย่างนี้นะครับ x congruent กับ b นะครับนะ x congruent กับ y แล้วกันนะครับ x congruent กับ y นะครับนะแล้วก็จะเขียน mod m อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เนี่ยแปลว่านะครับ x นะครับผมนะอันนี้เราอ่านว่า x นะครับ congruent กับ y นะ congruent กับ y นะครับ บน mod m นะครับผม ความหมายก็คือว่า x นะครับหาร m นะครับ แล้วเหลือเศษนะครับ เท่ากับ y หาร m นะครับผมนะความหมายตรงนี้นะครับก็คือว่า x หาร m นะครับ แล้วเหลือเศษเท่ากับ y หาร m นะครับ เอ่อ นะฮะ เดี๋ยวผมขอ อนุญาตเซตก่อนนะครับผม อ่ะ anyway ต่อเลยแล้วกันนะ อ่า มาแล้วทีนี้นะครับผมสิ่งที่ผมจะขออนุญาตนำเสนอนะครับผมก็คือ นะครับ